ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ เอามือนี้พ่อแต้มสิพามาเฮ็ดอีกครับนี่เลขล่าง สูตรเลขล่างนี่ครับ เอฟ ซี เอาต่องวดเลยเฮาบ่ต้องรอช้า ถือว่าเข้าตรงๆเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ แปดสามนี่ ครับ เดี๋ยว เอฟ ซี ผู้เขามาใหม่ยังบ่ได้สูตรได้หยังพ่อแต้มสิพาเฮ็ดเบิ่งครับนี่ เฮ็ดงวดนี้ล่ะแล้วก็งวดที่จะถึงนี่ วันที่สิบหกกันยายนหกห้านี่เนาะครับเนาะ ครับ เอฟ ซี เอาไปต่องวดเลยบ่ต้องรอช้าเนาะครับเนาะเลขล่างเพื่อลดสลากกินแบ่งรัฐบาลมาจะได้ไป เลือกซื้อเลือกหากันเนาะครับเนาะ ครับเอาพ่อแต้มจะพาเฮ็ดเบิ่งครับ เอฟ ซี เริ่มจากสูตรเก่านี่ก็อันเก่านี่ก็เนาะ เอฟ ซี เนาะจากงวดหนึ่ง พ่อแต้มจะได้เขียนให้รายละเอียดเก่าๆ สาม สามหนึ่ง ห้า แปด สาม เลขล่าง ออกสี่สอง สอง เจ็ดหนึ่ง เบิ่งไว้นำกันนะครับเด้อ เอฟ ซี ผู้เขามาใหม่ แปด เจ็ด หก ครับ เอฟ ซี บ้านนี้ <coughs> งวดที่จะถึงนี่เนาะครับเนาะงวดวันที่สิบหกเดี๋ยวพ่อแต้มจะเอาไว้ห่างๆกันจักหน่อย มันออก เก้าสองเก้าเนาะ เอฟ ซี เนาะ เก้า สองเก้า สาม สามสอง เลขล่างออกแปดสาม เจ็ด สองห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ครับ เอฟ ซี ตัวนี้ เลขหน้านะครับเด้อ เอฟ ซี เลขหน้า โอ้ เดี๋ยว เลขหน้าเนาะครับเนาะ เลขหน้าครั้งที่หนึ่งนี่ครับ เอฟ ซี ตัวนี้นะครับสองเจ็ดหนึ่งนี่ ตัวนี้นะครับ เลขท้าย นี่ครับท้ายครั้งที่สอง เดี๋ยวพ่อแต้มจะเอาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับ สองเจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดหนึ่ง แปดเจ็ดหกนี่ครับ เอฟ ซี ครับนี่ล่าสุดสองหนึ่งศูนย์นี่ครับสองหนึ่งศูนย์ เจ็ด สองห้านี่ครับ เจ็ดสองห้า ครับ วิธีการครับบานนี้บวก เอาหลักสิบเนาะครับเนาะหลักสิบก่อนหลักสิบนี่คือหลักร้อยนี่ครับ บวกหลักร้อย ก็มาบวกหลัก หน่วยล่าง หลักหน่วยล่างแล้วก็มาบอกบวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองเอาครั้งที่หนึ่งนี่ เลขท้ายครั้งที่สองก็มาบวก หนึ่งสองสามบวกสามเทือครับ แล้วมันสิมีบวกนี่ครับ บวกหนึ่งคงที่ นะครับ เอาพอเตรียมจะบวกเอาหลักสิบนี่คือหลักสิบ หลักสิบล่าง ครับห้า บวก สองบวก อันนี้สองบวกสองเป็นสี่เนาะครับเนาะสี่บวก อันนี้ก็สามแปดสามแปดยี่สิบสี่พอเตรียมมีนับตัวสี่เนาะครับเนาะสี่บวก มาบวกหนึ่งคงที่นี่ครับหนึ่งบวก นี่ครับที่ไปที่มาได้สิบหก สิบหกเข้ากับ หก เจ็ด แปดนี่ครับ นี่คือหลักสิบล่างเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมา เอฟ ซี ผู้ใดเด้อเขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มกันที่เห็นอยู่ดอก มานี่หลักหน่วยครับ เอฟ ซี หลักหน่วยคือหลักแสนครับนี่ หลักแสน หลักหมื่น หลักหมื่นนี่สองเทือครับ เอฟ ซี แล้วก็มาบวก <coughs> หลักหน่วย นี่ครับ มันจะมีบวก บวกหนึ่งคงที่จังสี่ครับ เอฟ ซี นี่ มันจะมีบวกเจ็ดบวกหนึ่งนำนะครับอยู่นี่เดี๋ยวพอเตรียมที่เขียนนะพอเตรียมบวกก่อน สามบวก สามบวกสามเป็นหก หกบวก ก็มาบวกสามอีก สามบวก บวกหนึ่งคงที่นี่ครับหนึ่งบวก นี่ครับ มันได้สิบสาม บานนี้สิบสาม เขาก็เอาสามมาใส่นี่ครับ เอฟ ซี นี่ครับ สามตัวนี้บวกเจ็ดนะครับได้นี่บวกเจ็ดอยู่นี่ตัวหนึ่ง บวกเจ็ดแล้วมาบวกหนึ่ง นี่ครับ เอฟ ซี สามบวกเจ็ดเป็นสิบแม่นบ่ครับ เอฟ ซี สิบเฮาก็จะศูนย์ นี่ครับ วันที่ศูนย์ตัวนี้มาบวกหนึ่งศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่ง นี่ครับที่พ่อแต้มเอาหกศูนย์หกหนึ่งเนี่ย มันมาออกแปดสามแม่นบ่ครับ เดี๋ยวพ่อแต้มจะเอาให้ต่องวดเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับก็ถือว่าเขาแปดสาม ครับ เอฟ ซี บาทนี้งวดวันที่สิบหก สิบหกกันยายน หกห้าเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ คืออันนี้ก็ หลักร้อยเห็นบ่ครับ สาม หลักร้อย หลักหน่วยล่าง เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หลักร้อย สองเทือ ครับตัวนี้ เลขท้ายครั้งที่สองหลักร้อยนี่สามเทือ ครับ บวก บวกหนึ่งคงที่นะครับ บวกไปพร้อมกันเลยครับ เอฟ ซี สามนะครับเนาะสามบวก สามอีกสามบวก สองเจ็ดสองเจ็ดกับสิบสี่สิบสี่พอเตรียมมีนับเอาแต่สี่นะครับเนาะสี่บวก อันนี้บวกสามเทือสองสามเป็นหกนะครับเนาะ หกบวก มาบวกหนึ่งคงที่นี่ครับ เอฟ ซี หนึ่งบวก ให้ระวังนะครับเรื่องงวดนี้ก็เบิ่งไว้เนาะครับเนาะได้สิบเจ็ดครับ เอฟ ซี สิบเจ็ด เอาก็ เจ็ด แปด เก้านี่ครับ เอฟ ซี แต่ว่าเราก็ใช้วิจารณญาณนำกันครับ เอฟ ซี เด้อ หมายถึงว่า มันเข้าตัวตรงมาแต่ว่างวดต่อไปมันสิเข้าตัวตรงหรือเข้าตัวกลับหรือสิบ่เข้าเราก็ต้อง พิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะเบิ่งกันนำหลายๆสูตร มานี่หลักหน่วยครับ เอฟ ซี หลักหน่วยก็หลักแสน หลักหมื่นสองเทือ หลักหน่วย มาบวก บวกหนึ่งคงที่คือเก่าครับตัวนี้ บวกพร้อมกันครับ เอฟ ซี หลักแสนคือเก้า เก้าบวก สองบวกสองเป็นสี่เนาะครับเนาะสี่บวก สองบวก บวกหนึ่งคงที่ครับหนึ่งบวก นี่เห็นบ่ครับ มันได้สิบหกเห็นบ่ สิบหกเข้ากับใส่หก ครับ วันนี้หกตัวนี้มาบวกเจ็ดเห็นบ่ครับ เอฟ ซี เอฟ ซี จำได้เนาะครับเนาะพอเตรียมจิบเขียนไว้นี่ดิเอาเขียนไว้นี่ก็ได้เอา บวก บวกเจ็ด บวก หนึ่ง ครับ วันนี้หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามแม่นบ่ครับ เอฟ ซี สิบสามเฮาก็ใส่สาม สามตัวนี้มาบวกหนึ่ง สามบวกหนึ่งเป็นสี่ นี่ครับ เอฟ ซี เลขล่าง ครับ เอฟ ซี วันนี้พ่อเตรียมมีร่องจับคู่ นะครับเนาะ มันสิมี เจ็ดหก เจ็ดสาม เจ็ดสี่ ครับอันนี้คือหลักเกียรติเนาะครับ เอฟ ซี วันนี้หลักแปด แปดหก แปดสามมาอีกแล้ว เอฟ ซี แปดสาม แปดสี่ สิมาอีกที่แปดสาม <laughs> หลักเก้าครับ เอฟ ซี มีเก้า เก้าหก เก้าสาม เก้าสี่ ล่าง วันที่สิบหกครับ เอฟ ซี เนาะสิบหกกย หกห้านะครับ อันนี้เอาไปเบื้องต้นก่อนครับ เอฟ ซี เดี๋ยว ไปเบิ่งซะก่อน ครับมักตัวเล็กเข้าค่อย สลากกินแบ่งรัฐบาลมาเข้าค่อยไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะ เอาต่องวดเลยเฮาหรือที่จัดเบิดเลยก็ได้ แต่ว่าแปดสามที่ออกอยู่บ่ครับ เอฟ ซี <laughs> คือสิโพดที่ เออออกบนออกล่างออกล่างสิมาออก ล่างอีกก็สิโพดเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ บัดนี้หลักหน่วยมันพอเตรียมให้ไปแล้ว เออหลักหน่วยหลักหน่วยล่างนั่นมันไปส้นกับตัวใดเบิ่งเอา เอฟ ซี มันน่าสิมีอยู่ เออหลักหน่วยล่างแต่ว่าหลักสิบมัน อันสองตัวมาตัวพอเตรียมยังบ่ได้คำนวณอยู่ เดี๋ยวคำนวณแล้วของสิเอามาใส่กันเบิ่ง อันนี้คือให้ไปก่อน เนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ให้ไปก่อนบ้านก่อนนั่นเพิ่นเลยเฮาเพราะว่ามันเดินเดินมาหลายงวดแล้ว เดินดีอยู่ ถือว่างวดที่ผ่านมาก็โอเคเนาะครับ เอฟ ซี เนาะแต่ว่านี่ล่ะพอเตรียมขอย้ำอีกแล้วพอเตรียมเสียใจอยู่ครับนี่ เออไปเน้นต้องหกหกหนึ่งหกหกศูนย์หกหนึ่งนี่ เออ เพิ่นมาออกตัวที่เฮาบ่บ่คิดเนาะครับ เอฟ ซี เนาะมีสูตรเดียวนี่ล่ะที่ที่พอเตรียมลงให้ เอฟ ซี ที่มันเข้า แต่ว่าก็บ่แม่นตัวเน้นตัวนั้นซ้ำ เนาะครับเนาะ พอเตรียมมากราบขอโทษขออภัยอีกเด้อครับเด้อ เอฟ ซี วันนี้แก้แค้นไม่เฮาเอานี่ล่ะครับ เอฟ ซี เอาไปต่องวดนะครับเนาะสำหรับเลขล่าง ครับอันนี้เลขสอง หลักหน่วยบนนะครับเด้อบวกเห็นบ่นี่แต่ว่าพอเตรียมเฮ็ดไว้นี่มันส่งติดกันก็สิบ่เข้าใจเบิดตัวนี้ก็ห่างๆอยู่ดอก พอเข้าใจอยู่เนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับ อ๋ออันนี้พอเตรียมลืมเขียนดิ เอฟ ซี เข้าใจแล้วเนาะอันนี้เลขหน้า เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง เลขท้าย เลขท้ายครั้งที่สองเอาครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ ไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เดี๋ยวกาว่า พอเตรียมคำนวณซุ่มซุ่มนี้ก่อน หลักสิบมันพอเตรียมยังบ่ได้คำนวณอยู่คันมันมาส้นกันเฮาก็ค่อย ว่ากันอีกเทื่อนึง ครับเนาะ เอฟ ซี เนาะ เอา สุดท้ายท้ายสุดนี่พอเตรียมก็มีแค่นี้เด้อครับเด้ออย่าลืมเด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์พอเตรียมนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พอเตรียม เอาไปต่องวดเลยเลขล่างเนาะครับเนาะเก้าชุดตรงๆไม่ต้องกลับพุ่นแล้วล่ะ <laughs> ที่ผ่านมาเนาะ เอฟ ซี เนาะแต่ว่าไปนากับบ่รู้ ครับเอาเอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่ น่าจะบ่เกินวันที่สี่ที่ห้านี่สลากกินแบ่งกับรัฐบาลก็มาแล้ว เอาไปเลือกซื้อเลือกหาไว้เนาะครับ เอฟ ซี เนาะตัวใดบ่มักถึงแปดสามสี่เฮาก็ตัดออกไป เพื่อตัดไปวัตถุตัวได้ก็หลักแปดนี่สิมาอีกอยู่บ่ ให้มันเหลือแต่หลักเจ็ดกับหลักเก้านี่ซะ <laughs> เอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเด้อขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง เอาวันที่สิบหกกันยายนเอากันใหม่เนาะครับ เอฟ ซี เนาะสำหรับเลขล่างให้ต่องวด ครับสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็มีแค่นี้ ขอกราบสวัสดีครับ